สวัสดีครับ คลิปนี้เสนอคลิป สรุปสองตัวบนนะครับ จะเป็นสูตรสิบหน่วยบนทั้งสี่สูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งเราจะใช้สีชมพูนะครับ สูตรที่สองเราใช้สีส้มนะครับ สูตรที่สามสีน้ำตาล สูตรที่สี่สีน้ำเงินนะครับ วิธีคิดสูตรก็ตามนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งเราจะได้ หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับ สูตรที่สองเราจะได้ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ สูตรที่สาม สามตัวนะครับ เป็นสูตรเก่าที่เราเคยนำเสนอไปนะครับ สีน้ำตาลนะครับ จะได้สาม สี่ ห้านะครับ สูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะครับ สูตร สามตัวนะครับ สาม สี่ ห้า มีหลุดไปร้อยหนึ่งงวดนะครับ สูตรนี้เข้ามายี่สิบงวดนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับ บวกได้เก้าคงที่นะครับ บวกเพิ่มไปสองนะครับ เพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่งอีกสองครั้งนะครับ จะได้แปดศูนย์หนึ่งสองนะครับ นำทั้งสี่สูตรนะครับ มาจับคู่กันนะครับ จากสูตรเราก็จะเห็นว่า เลขสี่กับห้าชนกันสองสูตรนะครับ เราก็จะเน้นไปที่สี่กับห้านะครับ เพราะวิ่งบนเราก็ได้สี่ห้านะครับ วิ่งบนสองตัว เราได้สี่กับห้านะครับ แล้วก็จะมีเลขหนึ่งกับเลขสองชนกันสองสูตรนะครับ ก็นำมาจับคู่ กับสี่กับห้าเราจะได้สี่หนึ่งสี่สองนะครับห้าหนึ่งห้าสอง เป็นตัวเด่นนะครับ ตัวรองก็น่าจะเป็นเลขสามนะครับชนกันสองสูตร เน้นไปที่สี่กับห้านะครับ ห้าหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสี่เป็นสูตรระยะยาวนะครับ ซึ่งชนกันที่หนึ่งกับสอง ถ้าหนึ่งกับสองไม่มาเรานำมาจับคู่ก็เราก็จะได้ แปดสามแปดห้านะครับศูนย์สามศูนย์ห้า นี่คือสองตัวบนประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ